จ่อลาทีม 5 แข้งเหมาะมาสืบทอดตำแหน่งจินนี่ไวดุมที่ทาง Liverpool มิลเนอร์ทำสถิติใหม่เป็นตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนตัวเล่นมากที่สุดใน PL ดักกริชปลื้มแข้งรายนี้หลังโชว์ภาวะผู้นำยามที่หงไร้เฮนโด ไม่กลัวหงแซงหรอกนะ มอยเชื่อเวสต์แฮมยังมีลุ้นท็อปโฟร์อยู่ณเวลานี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว หลังจากที่ทางจินนี่ไวดุมกำลังมีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับทาง Liverpool เนื่องจากยังไม่ได้จดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับอีกทีมเลย ทั้งที่สัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้มีโอกาสสูงที่เขาจะยุติเส้นทาง 5 ปีในถิ่นแอนฟิลด์ นับตั้งแต่ที่ดาวเตะวัย 30 ปีรายนี้ย้ายจากทางนิวคาสเซิลมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2016 เจ้าตัวก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างโดดเด่น จนกลายเป็นแข้งคนโปรดของเจเกนคล็อปช่วยให้ทาง Liverpool นั้นได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างละหนึ่งสมัย อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น และจนถึงตอนนี้ดาวเตะชาวดัตช์คนนี้ก็ยังไม่ต่อสัญญากับทีมเลย โดยที่ทางบาร์เซโลนานั้นถูกมองว่าเป็นตัวเต็งหนึ่งนะฮะที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีม ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นโจทย์ที่ทางเจเกนคล็อปต้องหาจิ๊กซอว์ตัวใหม่เข้ามาเติมเต็มในจุดนี้ เพื่อจะมาเล่นร่วมกับทางทีโก้อันคันโตรา จอร์แดนแฮนเดอร์สัน หรือฟาบินโย และนี่คือ 5 ตัวเลือกที่น่าสนใจณเวลานี้ เริ่มจากคนแรกกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้คาวิน ฟิลิป โดยชื่อของฟิลิปกลายเป็นแข้งที่ได้รับการจับตามองมากอย่างมากเลยนะฮะ ในซีซั่นนี้หลังเป็นส่วนสำคัญพาทัพยูงทอง เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดกันอีกครั้ง และก็ยกระดับผลงานของเขาเข้ากับการเล่นในภารกิจได้แบบไร้ข้อกังขา ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมดังกล่าวทำให้ทางดาวเตะวัย 5 ปีรายนี้ ถูกทางแกเรต เซาเกตเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรก และดูเหมือนว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของนายใหญ่ของทัพสิงโตคำรามไปแล้ว จะมาคนที่ 2 ก็จะเป็นรูเบน เนเวส โดยนับตั้งแต่ที่ทางเนเวสย้ายจากทาง FC ปอร์โตมาเล่นกับทางวูฟแฮมตันเมื่อปี 2017 เจ้าตัวก็กลายเป็นขุนพลเอกในแดนกลาง มีส่วนสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดได้อีกครั้ง ซึ่งดาวเตะวัย 4 ปีรายนี้ถือเป็นมิดฟิลด์ครบเครื่องอีกหนึ่งคน ที่นอกจากจะเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมแล้ว การวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัว รวมไปถึงยิงไกลจากนอกกรอบได้อีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่3มิดฟิลด์ของ Liverpool ทั้งฟาบินโย ชินี่ไวดุม หรือเจมิเนอร์ไม่ตอบโจทย์ด้านนี้มากมายสักเท่าไหร่นัก และที่สำคัญไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวในการเล่นในภารกิจเลย เจ้ามาคนที่ 3 ก็จะเป็นฟลอเรียน นอยเฮาส์ ดาวเตะดีกรีทีมชาติเยอรมันก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคตั้งแต่ปี 2018 แล้ว โดยสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงให้กับทีม และก็ได้รับการยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน นอกจากนี้บิลสื่อจากเยอรมันเคยออกมาเปิดเผยด้วยมาว่า Liverpool นั้นเคยแสดงความสนใจจะเซ็นสัญญากับทางนอยเฮาส์และก็นักเตะของตนเองก็มีใจที่จะย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์เช่นเดียวกัน โดยนอยเฮาส์วัย 4 ปีรายนี้มีค่าสัญญาอยู่แค่ 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,480 ล้านบาทเท่านั้น แถมมีผลบังคับใช้ทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้กันอีกด้วย ซึ่งเมื่อเทียบกับอายุการใช้งานได้อีกยาวๆแบบนี้ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นอีฟ บิซูมา โดยชื่อดาวดังของชาวมารีนะผมเพิ่งจะเริ่มคุ้นหูแฟนบอลหลายๆทีมมากยิ่งขึ้น โดยนับตั้งแต่ที่เขาคนนี้ย้ายมาจากทางเลียวมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงปี 2018 แข้งวัย 24 ปีรายนี้ก็ยกระดับฝีเท้าขึ้นมาจนกลายเป็นห้องเครื่องคนสำคัญให้กับทีมนกนางนวลไปเป็นที่เรียบร้อย และก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมชั้นนำและหนึ่งในนั้นก็คือทาง Liverpool โดยบิซูมานี้กลายเป็นหัวใจแดนกลางของทีมนกนางนวลที่คอยคุมนะฮะแดนจังหวะการเล่นของทีม โดยมีทีเด็ดอยู่ที่การเข้าปะทะและการแย่งบอลมาครอง และจะมองหาเพื่อนร่วมทีมเพื่อตอบโต้คู่แข่งอย่างรวดเร็ว ซึ่งน่าจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของจอร์แดน ฮานเดอร์สันหรือฟาบินโญในการเล่นเกมรับได้เป็นอย่างดี ต่อมาคนสุดท้ายก็จะเป็นเรนาโต ซานเชส โดยงานนี้นะผมดูแล้วเนี่ยชื่อของมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสรายนี้เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางหงแดงมาแล้ว1ครั้งเมื่อปีที่ผ่านมา โดยมีรายงานมาว่าเจ้าตัวเป็นที่หมายปองของทางเจอร์เก้นคล็อปเพราะมองว่าดาวเตะวัย3 ปีรายนี้มีสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับแดนกลางของทาง Liverpool ทั้งนี้ซานเชสกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจ และก็ดึงฟอร์มเก่งของตนเองกลับคืนมาได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับสมัยแจ้งเกิดกับทางเบนฟิก้าหลังย้ายทางบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมก๊วนเร็วเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 และก็มีส่วนสำคัญช่วยทีมรั้งจ่าฝูง และก็มีลุ้นแชมป์เมืองน้ำหอมอย่างเต็มตัวในซีซั่นนี้กันอีกด้วยนะครับ เจมส์ มิลเนอร์กองกลางตัวเก่าของทาง Liverpool ทำสถิติใหม่เป็นตัวสำรองที่ถูกลงสนามมากที่สุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในเกมที่ทางหงแดงเสมอกับทางนิวคาสเซิลไป 1-1 โดยมิลลี่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองแทนที่ติโก้โชตาในช่วงนาทีที่ 58 ของเกมทำให้เขาคนนี้กลายเป็นเจ้าของสถิติตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนามมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวนกว่า 159 ครั้งแซงหน้าปีเตอร์คราวส์อดีตกองหน้าที่แขวนสตั๊ดไปแล้วที่ทำไว้ที่ 158 ครั้งเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้คาดการณ์กันว่ามิลเนอร์คนนี้น่าจะมีโอกาสทำสถิติแซงหน้าไปไกลมากกว่านี้เพราะอย่างน้อยในฤดูกาลนี้ Liverpool ยังเหลือเกมในลงสนามอีก 5 นัดด้วยกัน และเจ้าตัวเองก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 35 ปีใกล้ๆนี้กันอีกด้วยนะ เซอร์เคนนี่ ดักกริดตำนานแห่งสโมสร Liverpool ออกปากชมแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันอย่างถูกอกถูกใจหลังแซงภาวะความเป็นผู้นำในเกมที่เสมอกับทางนิวคาสเซิลในเกมลีกนัดล่าสุดนั่นเอง โดยเซอร์เคนนี่ ดักกริดตำนานตลอดกาลของทาง Liverpool วัย 70 ปี ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เล็กน้อยกับสื่อในท้องถิ่นอย่าง Liverpool เอ็กโคถึงเกมที่อดีตต้นสังกัดของเขาเปิดบ้านทำได้แค่เจ้านิวคาสเซิลไป 1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้โอกาสในการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกของชาวหงแดงดูเลือนลางขึ้นมาทันใด โดยเกมดังกล่าว Mohamed Salah ดาวยิงทีมชาติอียิปต์นะฮะส่งบอลเข้าก้นตาข่ายไปตั้งแต่นาทีที่ 3 ของเกม แต่หลังจากนั้นลูกทีมของทางเจเกนคอปก็สร้างความอันตรายให้กับทีมเยือนไม่ได้อีกเลยจนมาโดนโจวิลล็อกซัดประตูลงโทษความเฉยเมยของเจ้าบ้านในช่วงนาทีสุดท้ายแบ่งแต้มกันไป ซึ่งเกมดังกล่าวเซอร์เคนนี่ ดักกริชได้เข้ามาชมเกมถึงสนามการแข่งขันที่แอนฟิลด์กันอีกด้วยนะ พร้อมกันนั้นยังเอ่ยปากชมแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันที่มีพลังล้นเหลือในการเล่นต่างจากเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเขาที่เล่นกันเหมือนอดนอนมาทั้งคืนกันเลยทีเดียว โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงราวประมาณนาทีที่ 57 ของเกม ขณะที่เกมได้หยุดเป็นช่วงเวลาสั้นๆกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์คนนี้ได้ตะโกนกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอย่างดุดันส่งเสียงลั่นไปทั่วสนามที่ไร้แฟนบอลมาว่าเฮ้ยทำไมพวกมึงเล่นชิวกันจังวะพวกมึงเนี่ยตั้งใจเล่นกันหน่อยดิโว้ย ซึ่งหลังจบเกมดักกริดเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Liverpool เอ็กโคหน้าสวนสาธารณะสแตนลีย์พาร์คถึงรูปเกมและความเป็นผู้นำของโรเบิร์ตสันมาว่าไม่มีความโกลาหลใดๆในเกมนี้เลยดักกริชกล่าวพร้อมรอยยิ้ม มันไม่มีการกระตุ้นใดๆเกิดขึ้นเว้นแต่ไอเด็กคนนั้นที่ชื่อว่าโรเบิร์ตสันที่พยายามตะโกนกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่ครั้งหนึ่งแล้วในสนามก็กลับมาเงียบเชียบเหมือนเดิมมันน่าเศร้าที่ไม่มีการกระตุ้นใดๆในขณะที่ทาง Liverpool ปล่อยให้นิวคาสเซิลที่ไม่ได้แกร่งมากมายมาแบ่งแต้มกลับบ้านไปเฉยเลย โดยทางเดวิดมอยนายใหญ่ของทางเวสต์แฮมเชื่อมาว่าทีมขุนค้อนของเขานั้นยังคงมีโอกาสที่ดีในการจบฤดูกาลนี้ด้วยตำแหน่งท็อปโฟร์โดยเวสต์แฮมถูก chelsea แซงขึ้นไปอยู่ที่ 4 หลังพ่ายในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยพวกเขามีคะแนนตามหลังอยู่ 3 คะแนนขณะที่เวสต์แฮมนำ Liverpool อันดับที่ 6 อยู่ 1 คะแนนและอันดับที่ 7 นะผมอย่างสเปอร์อยู่ 2 คะแนนด้วยกันโดยในฤดูกาลที่เหลือการแข่งขันอยู่เพียงแค่ 5 นัดเท่านั้นผมคิดว่ามันกำลังไปถึงจุดนั้นนะ สิ่งสำคัญก็คือผมพูดอยู่เสมอว่าพวกเขาเกาะติดอยู่กับทีมที่อยู่เหนือเราอย่างเหนียวแน่นพวกเรานั้นกระโดดขึ้นไปท็อปโฟร์ 2-3 ครั้งนับตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาคุณเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยพวกเราสามารถเป็นทีมเหล่านี้ท็อปโฟร์ได้จริงๆใช่ไหม ครึ่งหนึ่งพวกเขาก็แอบพยายามไล่จี้พวกเราอยู่ เราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว พวกเรานั้นได้มันมาก็เพราะวิธีการเล่นของเรา และผมไม่เห็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันน่าจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนี้ เราจึงต้องมีเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ลุ้น top four ใช่ไหม มากๆเลยก็ว่าได้ พวกเราต้องพยายามและก็รักษามันเอาไว้ ไม่ว่าเราจะติด top four หรือไม่ พวกเราต้องการก้าวไปข้างหน้า เข้าไปอยู่ในฟุตบอลยุโรป นั่นคือความคิด พวกเราอยู่ใกล้มันมากแล้ว อีกแค่เดือนเดียวก็จะจบฤดูกาลแล้ว ดังนั้นทำไมพวกเราไม่พยายามหรือทำอะไรที่มันดีกว่านี้จริงไหม และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ